และดับลงครับ สี่สิบเจ็ดขีดสอง เปิดเกมการแข่งขันโอ้ยออฟครับออฟกาลาโอ้ยชูดขึ้นมาสกิดกับช่างแบนเล็กน้อยแต่ดูครับยังไปต่อกันได้ก็สู้กันต่อไปในจังหวะนี้สี่เก้าแปด
โอ้ย
ช่างช่างแบนนรงกรเจริญรักษาจาก บี เอ็น เค Shop ไม่ยอมจะโอบนอกเข้ามาและเอ็มสุราชก็มาโอ้โหพี่กองครับ
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สวยงาม
ใจเย็นใจเย็นฟาอิสใจเย็นหายใจก่อนลองลองให้เขาเข้าที่ของเขาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เดี๋ยวไล่เรียงกันต่อไปครับณตรงนี้เจ้านุกมาอยู่ตรงนี้แล้วครับสามร้อยภาระเพื่อนนะ ตอนนี้จะทำให้เจ้าออฟครับจากเด็กหนุ่มพัทยาครับพนุพงษ์พรหมมาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับตามมาด้วยช่างแบนตามมาด้วยเจ้าเอ็มครับแล้วตามมาด้วยหนึ่งเจ็ดสี่ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับจิ๋วโคตรร่อยฮะขึ้นมาตรงกลางได้
โอ้ทำสีมาใหม่ใช่ไหมพี่อ่าซับ
โอ้โหซับไปสารสารครับเจ้าแบงก์ก็อยู่ตรงนี้
ซับไป ครับผม
ดึงเข้าสู่ร้อยอาครับดูครับซับไปสารครับแบงก์องุ่นสดครับแล้วก็ตามด้วยโจรสามร้อยนั่นเองครับคุณครับเชียร์ใครพิมพ์เยอะๆนะครับ
ไปอิทธิศักดิ์แก้วดีกองเชียร์เยอะมากคุณจะไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะถ้าคุณไม่ชนะเนี่ย แล้วพานุพงษ์ภูมิมาเขาก็เข้มปัดอยู่ในเลสนี้นะอยู่อันดับที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ครับ
ดูครับนี่ก็สับไพศาลมาโอ้โหโดดกันมาไล่เรียงกันสวยงามมากนะเลสนี้
อืม ฮะ
นี่จาก เอส เค ซิก ครับผมเป็นทางด้านของ
ครับ
เอ่อ พลกิจแซ่เฮงครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิด
ครับ
และตอนนี้ครับผมสี่เก้าแปดช่างแบนครับอยู่กับพี่เอ็มสุราชแล้วยังไงกันครับดูครับเข้าสู่ทางตรงในจังหวะนี้
น่ะ หกรอบสนามด้วยกันครับตอนนี้ครับช่างแบรนด์อลงกรรักษาครับบีเอ็น
อุ้ยติด
เค พยายามกดดันครับต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยรถของเจ้าออฟมีปัญหาแข่งไม่จบครับเนื่องจากสายไฟช็อตนะครับวันนี้แก้ไขกันทั้งคืนเลยต้องมาดูว่าเขาจะทวงตำแหน่งคืนได้หรือเปล่าเพราะว่าสนามที่แล้วก็เป็น
ครับผม อ่า
double แชมป์นะครับ
ใช่
นี่ครับ เลสโซนกาลาดครับโอ้โหมาแล้วครับอ้าวราวิดอนนั่นเองครับเจ้าเอ็มสุราชครับหมายเลขสามสิบสองแท็กซี่ของทุกคนครับอย่าไปโบกเขานะครับตอนนี้เขาไม่รับผู้โดยสารครับนี่ครับเอ็มสุราษฎร์ธานีครับคุณผู้ชมครับมากดดันตรงนี้ครับไล่เข้ามาครับเข้าสู่ร้อยอาครับเด็กหนุ่มจากสุราษฎร์นะครับสไลด์รถมาเองเลย
โอ้โห ของเชียร์จากสุราษฎร์ก็มาเต็มเหมือนกันครับจังหวะนี้และดูหูไล่เลียงกันมาหนึ่งสองสาม
ดันดันดีครับดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับโอ้โหเข้าสู่
เริ่มแบ่งกลุ่มกันครับผม
เอส หนึ่ง กันครับและตรงนี้ครับไหลเข้ามาอยู่จังหวะนี้ครับเข้าสู่ เอส สอง แล้วดูว่าเจ้าเอ็มสุราษฎร์จะทำยังไงครับกดดันได้มากแค่ไหนครับต้องมีของขวัญกลับบ้านหน่อยครับมาไกลครับพี่น้องชาวใต้อยู่ไหนครับส่งแรงใจแรงเชียร์ครับ
อันนี้ครับหนึ่งเจ็ดสี่เป็นทางด้านของปราโมทโตเฟื่องนะ
จิ๋ว จิ๋วให้เรียกเขาว่าจิ๋วโคตรร่อยครับจิ๋วโคตรร่อยครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ครับและโดนโดนใครเจ้าโจรสามร้อย
เจอกับ โจรสามร้อยเออโจรสามโอ้โหแล้วโจรสามร้อยเปิดมาครับสามร้อยภาระเพื่อน
โอ้โห มันมาเอ้ยแลกเกอร์
อ้าว แลกเกอร์
แลกเกอร์เทอร์โบหมุนไปครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นอะไรครับ
อ่ะแล้วเรียบร้อยครับ
เอาโจรสามร้อยครับฉกไปแล้วฮะ
โอ้โห เนี่ยแหละครับวิถีโจร
เผลอ เผลอไม่ได้ครับใช้ลายโจรครับคุณผู้ชมครับโจรสามร้อยครับ ไออินที่สักแก้วดีนะครับจำชื่อเขาไว้ฮะนุกภาระเพื่อนอะไรพวกเนี้ย
เสือนุกเสือนุกอ่าเรียกแบบโจรหน่อย
โจรโจรเจ้าโจรนะโจรใจทมิฬครับ
<laughs> อืม
เดินกันขยับไปครับ
ไปครับพานุพงษ์ภูมิมาครับยังเป็นผู้นำอยู่ส่วนช่างแบนตอนนี้สี่เก้าแปดณรงค์กรเจริญรักษา
ขยับเข้าไป
อันดับสองเอ็มสุราชก็ขยับเข้ามาช่างแบนบอกว่าไม่ถอดประตูให้ใครแล้วตอนนี้อุ้ยดูครับอุ้ยเอ็มสุราช
อืม โอ้โห ดันเข้าไปครับเอ็มอย่ายอมครับ
ปีจริงๆ
โอ้หนึ่งสองสามตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งห้าทั้งสามคันครับในกลุ่มผู้นำครับและไล่กันในขนาดนี้ครับไม่รู้ว่าผลจะออกยังไงพัทยาวันหน้านี่พัทยาครับอีกโดนหนึ่งนี่ช่างแบนนี่จะปวกแดงนะแล้วก็มาตามด้วยนี่ครับสุราษฎร์ธานี
อ่า พี่น้องชาวสุราษฎร์นะผมสุราษฎร์ต้องร้อยแรงหน่อยจัดไปครับผมเอ็มสุราษฎร์อุ้ยแล้วนี่กลุ่มนี้
กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ก็มันครับหนึ่งหนึ่งสาม
อ่าเป็น ทัพไพศาลนะ
ใช่วัชรพงศ์ปานสีทองครับเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์นี่ตามโดนกดดันโดยใครเนี่ยพลกิจใช่ไหม
อ่าพลกิจครับผม
โอ้โห
เอสเค
แล้ว
ซิก
นี่ครับทางแสงทางแสงอะไรอะไรนะ
แบงค์องุ่นสด <laughs>
อ่าไททันนะอ่าทางแสงเนี่ยใครที่ใช้มิตซูไททันนะครับต้องเชียร์เขาครับโอ้โหดันหน้าดูเลยแล้วตามไปด้วยหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
อ่าคลังแสงดูไป มีคมจันไม้ครับผม
ไล่กันเข้ามาครับไล่กันเข้ามาครับอย่ายอมกันครับอย่ายกครับมีอะไรใส่เท่าไหร่ใส่ให้หมดครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง race ครับ race ส่งท้ายแล้วเราจะไปเดือนหน้าแล้วนะ
อ่าเดือนหน้าอยู่ที่นี่อยู่แต่ตอนนี้
ยังอยู่ที่นี่ครับยังอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนี้ยังไงยังไง ไงสามไปสามขึ้นหรือเปล่าสรายุทธพรรามัน
โอ้โหไม่ได้ครับแหมคลังแสงนี่จะเอาให้ได้ครับคลังแสงพยายามเปิดซ้ายเปิดขวาไล่กดดันหมายเลขสองสี่ห้าครับ
อืม
เอส เค หก ครับ เอส เค หก ครับ โอ้โหจะ
โอ้ จานโอ๊ตนะทูนบายโอ๊ต
ใช่พลกิจแซ่เฮงครับ ดูครับนี่ฮะการปรับกระจกการขับรถแข่งต้องปรับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมดูกระจกเขาดิครับมีไว้ทำไมวะโอ้โหมันเห็นอะไรวะเนี่ยซับไฟสารเนอะก็คือไม่ใช้กระจกอ่ะมีให้ไปตามกฎไปกันแหละ
ครับผม
นะไล่เบาไล่เบานะ
โอ้โหแบงค์องุ่นสดนะ
นี่นะโอ้โห นะคุณผู้ชมครับอย่าไปปรับเองที่บ้านนะมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นแหละ
ไม่แนะนำให้ใช้จริง
เอาแล้ว นี่ไง เจ้าแบงค์นี่อยู่ในอันดับเจ็ด แปด เก้านะครับกลุ่มนี้แล้วก็ขับได้ดูเดือดทีเดียวครับ
ครับผม
เฮ้ย
เอ้าเอ็มสุราช
ตอนนี้สามร้อย สามร้อยขึ้นมาครับสามร้อยครับโจ้รสามร้อยแซงเอ็มไปแล้วครับเอ็มสุราชมีปัญหาครับรถตกลงไปครับคุณผู้ชมครับ
โอ ขึ้นมาเป็น เรียบร้อยครับใส่สามร้อยอย่างนี้ครับอยู่ในอันดับที่สามครับ
โอ้โหเจ้าโจรสามร้อยของเราครับ
ขออภัยครับเป็นอันดับที่สองนะเหมือนช่างแบนจะหล่นไปนะครับผม
จริงหรือเปล่า
ดูจากจอผมตอนนี้
อ้าวช่างแบนหายไปแล้วครับคุณผู้ชมครับนรงกรเจริญรักษาหายไปแล้วครับตอนนี้ทำให้อิทธิศักดิ์แก้วดีไล่ขึ้นมากดดันกับพานุพงศ์พรมมาจนได้แล้วครับ
โอ้
โอ้โหน่าเสียดายแทนช่างแบนครับตกลงไปแล้วครับรถมีปัญหาไปแล้ว นี่ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับถ้าสามร้อยได้นี่เพื่อนเฮเลยนะฮะ
อืม
โอ้โหนุกสามร้อยมาแรงทีเดียวครับแต่เต้าเอ็มนี่ก็มีปัญหาไป จิ๋วโคตรลอยอยู่ตรงนี้ครับยังไม่ไปไหนโดนกดดันโดยเจ้าก้องครับ จิรยุทธ์งามสุภาพครับ
ไปครับ ดูครับจิ๋วจะหรอยเราทุเรียนข้างหลังหรือเปล่านะจิ๋วจะหรอยเอาไหวหรือเปล่าเอสเซียก็แม็กสนับสนุนด้วยมาเลย
ใช่ จิ๋วโคตรร่อยครับจิ๋วโคตรร่อยฮะมาแล้วครับเปลี่ยนสีรถมาครับต้องอย่างนี้ครับแม่แต่ก่อนไม่ได้ใช้สีนี้ครับแข่งไม่จบสักครั้งเดียวฮะ ตอนนี้ผมได้เรียกชื่อเขาแล้วครับจิ๋วโคตรอร่อย มาแล้วหมายเลขสองหนึ่งผู้นำอยู่ตรงนี้ครับในรุ่นโอเพ่นครับอนุพงษ์พรมมา
ตอนนี้ผู้นำ ตามด้วยอิทธิศักดิ์แก้วดีรับป้าย last lap แล้วนะครับผมลองดูครับจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าสำหรับพานุพงศ์ภูมิมา
ไม่น่าจะมีปัญหาตอนนี้ต้องหนีครับเพราะว่า
ครับผม
เรดโซนกาลาดครับพี่น้องชาวพัทยาต้องเชียร์ครับ
เอา
เฮ้ ยโอ้โหจังหวะนี้หลีกเลี่ยง้การปะทะครับโอ้โหเอสเคที่กระโดดหนีเลยฮะ
โอ ย
จังหวะที่แบงค์ออกมาจากทางตรงครับแบงค์องุ่นสดออกทางตรงมาต้องชมนะฮะต้องชมว่าพลกิจแซ่เฮงนะครับ
ครับผม
สปิริตสูงมากครับ
เอาแล้วนี่ผู้นำครับกับผู้ตาม
ต้องชมครับสปิริตสูงมากครับหนีการปะทะนะครับแล้วก็แข่งปลอดภัยอ่า
ครับผม อืม
อ้าวต่อตรงนี้ครับวาอิส
อ่าไปดูครับรอบสุดท้ายอีกไม่กี่โค้งเท่านั้นนุกสามร้อยพาลาเพื่อนจะเอาแชมป์ในสนามนี้ได้หรือเปล่านะสี่สิบเจ็ดกีสองอิทธิศักดิ์แก้วดี กับพานุพงศ์ภูมิมาครับผม
โอ้โหเอาละรอบสุดท้ายแล้วคงไม่น่าจะมีปัญหาถ้าออฟไม่มีอาการอะไรนะของรถนะครับเมื่อวานเนี่ยออฟมีปัญหาไปนิดนึงแต่
ครับผม อุ้ยอุ้ยช้อน่ใน
แต เอ้ยไม่เอานะเดี๋ยวจะพัน
ยกครับยกครับ
พันโลหกทั้งคู่นะ จบอย่างนี้น่าจะเป็นของเจ้าออฟแล้วครับ
ครับผม
น่าจะเป็นของช่างออฟครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับพานุพงษ์พรหมมา
เรียบร้อยทันทีครับผมอันดับสองเป็นอิทธิศักดิ์แก้วดีอันดับสามนี่มาแล้วแท็กซี่เรวนอยเอ็มสุราช
นะแหม
โอ้โห นี่ครับสี่เอ้า
จิ๋ว จิ๋วโคตรรอยตามด้วยกับก้องนะครับ
เรียบร้อยครับผมจิ๋วโคตรร่อย อ่าจิรายุทธงามสุภาพ
ว่าอีทสังเกตไหมเห็นไหมว่าคือน้ำใจนักกีฬานะครับเวลาเราดูกีฬาเนี่ยเขา
ครับพี่ ใช่
ไม่อยากชนเพื่อนน่ะ
ไม่อยากปะทะ
อืม เวลาเป็นเกิดเหตุอย่างเงี้ยนะว่าอีทเราก็ โฟกัสให้เขาหน่อย
ครับผม
นะครับถือว่าเนี่ยแข่งแล้วมีมิตรภาพ
ใช่ครับผม
ถ้าบางจังหวะเมื่อกี้บางคนก็ไม่สนหรอก
บางคนก็ไปต่อใช่แต่อันนี้สปิริตดีครับผม
ดันเข้าไปใช่ สิริต้องต้องชมนะครับก็กดหัวใจให้กับทางด้าน พลกิจแซ่เฮงให้นิดนึงนะครับถือว่าน้ำใจนักกีฬามากครับ
อ่าพลกิจครับผม ไปครับผม The Winner ครับยี่สิบเอ็ดพานุพงศ์ภูมิมาครับผม เวลา Best Lap Time ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่
ยินดีด้วยนะครับกับ เจ้าออฟเลโซนกาลาดครับเมื่อวานรถมีปัญหาวันนี้ปรับแก้มาได้นะครับก็ถือว่าหายเหนื่อยนะครับ
ครับผม
เลสรีซอสหน่อยน้อง
อันดับที่หนึ่งครับเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดพานุพงศ์ภูมิมาอันดับสอง สามร้อยอิทธิศักดิ์แก้วดีอันดับสาม สามสิบสองวิทยาบุญทรัพย์อันดับสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ปาโมดโตเฟื่องและอันดับที่ห้า หนึ่งสองสามจิรายุทธงามสุภาพครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ